วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Fia จะมาทำหนึ่งวันสำหรับเด็กหอใช้เงินกี่บาท แล้วก็ไปมอด้วยนะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะทุกคน
เมื่อกี้นี้เราใช้เงินไป สิบ บาทนะคะ นั่งรถสองแถวมามอ เพราะว่าแป๊บเดียวแค่ตรงนี้แต่ว่าเราเป็นลูกค้า วี ไอ พี ได้นั่งหน้ารถกับเป็นแอร์ด้วย แต่ว่าที่เขาให้นั่งเพราะว่า รถข้างหลังเต็มค่ะเขาไม่ให้นั่งข้างหลังแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ได้นั่งหน้าค่ะ ก็ไปดูกันว่าเราจะใช้เงินกับอะไรไปอีกนะคะ เรากินเป็นผัดพริกแกงไก่แล้วก็ไก่กระเทียมค่ะ ราคา สี่สิบ บาทจ้าข้าวเช้า เสียไปเท่าไหร่ ไม่ชอบเป็นแนวนี้ตลอดเลย เจตกลงเสียเท่าไหร่ มึงมองกูก่อนก่อนมึงมาค่ะ โอเคค่ะ ตัดภาพเลยนะคะทุกคนสงสารเพื่อน
Here are three things you probably don't know about Lima. In two thousand ten, while she was traveling the world on her black magic revealed that she had an adopted
เราขอตัว เรียนก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราลงมาซื้อเต่าบิน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่บาท เดี๋ยวขอเลือกก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทีนี้เราซื้อเต่าส่งพลังไป สิบห้า บาทค่ะทุกคน ไปกันต่อ นี่นะทุกคน เป็นแก้วนี้ สิบห้า บาทค่ะ เหมือนเอ็มใส่โซดา ก็ไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกันต่อค่ะ ใช่ไหมเลยละไปกันต่อค่ะ นี่เรากำลังเดินไปซื้อข้าวกินกันนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าเราเสียเงินกี่บาทกับการกินข้าวเที่ยงที่มอค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอเรียนอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราซื้อข้าวไป สี่สิบห้า บาท แล้วก็ซื้อน้ำไปอีก แปด บาทนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะกินอะไร ตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปขึ้นวินหรือเดินกลับก็ไปดูกันว่าเราจะเสียตังค์อีกกี่บาท แล้วก็เดี๋ยวแวะตลาดหน้าหอซื้อกับข้าวเข้าไปกินด้วยค่ะบ๊ายบาย จะมีไหม นั่งรถรางออกจากมอฟรีไปกันต่อทุกคน วันนี้เราเดินกลับไม่เสียค่าวิน สิบห้า บาทหรือ ยี่สิบ บาทนะคะ ทุกคนเดินกลับศูนย์บาทค่ะ แต่ว่าเราจะแวะซื้อของก่อน ไม่รู้ว่าเสียกี่บาท ไปดูกันเลยค่ะเมื่อกี้นี้เราแวะซื้อ <laughs> สิ่งนี้มาค่ะ <laughs> ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ วันนี้เสียไปอีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจ้า แต่กระติกจะอยู่กับเรานานนะคะ ทุกคน แล้วมันก็เหลือสีสุดท้าย ซึ่งเป็นสีเขียวที่กูเกลียดที่สุด <laughs> ก็ไปเจอกันนะคะว่าเราจะซื้อกับข้าวยังไงนะคะ ไอเรามาหาอะไรกินใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป
หาอะไรกินในงบศูนย์บาท
สรุปที่ห้อง ไม่มี เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีที่ห้องนะทุกคน เพราะว่าเราถ่ายไปเดินไปไม่ได้นะ เพราะว่ามีกระติกด้วยที่มือ นี่ค่ะ ซื้ออะไรคะ นี่ค่ะ ซื้ออะไร ซื้ออะไรนะคะ
ถุงตีนค่ะ
ราคา
แล้วกูมีอยู่คู่เดียวกูใส่ทั้งอาทิตย์มา มีอยู่คู่เดียวกูใส่ทั้งอาทิตย์มา
ข้าวเฟียที่ซื้อมาเมื่อเย็นก็จะเป็นนี่ สามสิบบาททุกคนจะมีเป็น ผัดปลาดุกนะทุกคนเฟียชอบกินมากปลาดุกกรอบอะแล้วก็ข้าวห้าบาทนะคะ แล้วก็ มีน้ำ อันนี้ หนึ่งก็คือยี่สิบบาท ข้าวมื้อเย็นวันนี้เฟียจ่ายไปห้าสิบบาทค่ะทุกคน จะมาสรุปยอดนะคะ ก็คือตอนเช้า นั่งสองแถวสิบบาท ข้าวเช้าสี่สิบบาทที่มอนะคะ แล้วก็ค่าเต่าทรงมะพร้าวคือเต่าบิน สิบห้าบาท แล้วก็ข้าวกลางวันสี่สิบห้าบาท น้ำเปล่าแปดบาทนะคะ แล้วก็ข้าวเย็นอีกสามสิบบาท แล้วก็น้ำอีกยี่สิบบาท แล้วก็วันนี้จะเป็นวันพิเศษก็คือเฟียได้ซื้อกระติกเข้ามาด้วยอีกหนึ่งร้อยหกสิบบาท ถ้ารวมกระติกแล้วจะเป็นเงินทั้งหมดสามร้อยยี่สิบแปดบาท แต่ถ้าไม่รวม ไม่รวมค่ากระติกก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท ก็เท่ากับว่า ปกติอะเฟียจะไม่ได้กินข้าวเช้าที่มอ แต่ว่าวันนี้กินข้าวเช้าเพราะว่ามีเรียนเช้านะทุกคน ก็เลยจะได้เป็นทั้งหมดวันนี้เฟียใช้เงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้เพราะว่าเฟียอาจจะต้องนั่งวินกลับ แต่ว่าวันนี้เฟียเดินกลับเพราะว่าวันนี้เลิกเรียนเย็น แดดไม่ร้อนเฟียก็เลยเดินกลับนะคะทุกคนก็ ใครที่ชอบคอนเทนต์การใช้เงินในแต่ละวันของเด็กหอหรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับ <coughs> คอนเทนต์ใช้เงินหนึ่งอาทิตย์ห้าร้อยบาทหรือ หนึ่งอาทิตย์เจ็ดร้อยบาท อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟียจะมาทำให้ทุกคนดูนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เฟียด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้หรือว่าหลังไมค์ที่ ไอ จี เฟียได้ตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ